อันนี้ร่างกายยังไม่ปกติเลย คอยังไม่ปกติ คออักเสบ กินยา ยังไม่ครบโดส เพิ่งรู้ความหมายว่า ไม่พูดมากเจ็บคอ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เมื่อก่อนเราพูดเล่นกันไม่อยากพูดมากเจ็บคอ ตอนนี้เจ็บคอจริงๆนะตอนนี้ วันนี้วันพระที่สองของเดือนวันสุดท้าย ของเดือนสาม เดือนไทยเดือนสาม เดือนสามเป็นเดือนของความรักกำลังจะผ่านไปแล้ว เรื่องที่เราทำมา เมื่อวาน 2-3 งานก็เกี่ยวตายทั้งนั้น นั่นความตายจึงเป็น ปลายทางของพวกเรา หรือว่าการสิ้นสุดการเดินของพวกเรา ของชีวิตนี้ของชาตินี้ ในขณะเดียวกัน ที่สุดแห่งทุกข์ มันยังไม่เกิดขึ้น มันเป็นที่สุดแห่งการเดินทางเฉย มันจบการเดินทาง เฉพาะระยะเวลาที่เราเกิดมาเป็นคน แต่มันไม่ได้สิ้นสุด เพราะการสิ้นทุกข์ พระเจ้าแนะชี้เรา ก็ตาม โดยหนทางที่เราเดิน คือศีลสมาธิปัญญา แต่ว่าปลายทางต้องเป็นเรื่องของ การสิ้นไปแห่งทุกข์ ในความหมายของพระองค์ เมื่อทุกข์ ในความหมายพระองค์มีสามทาง มีสามเรื่อง ก็เกี่ยวกับตัวเราตรงนั้น ไม่เกี่ยวกับคนอื่น นายพูดถึงทุกข์ให้นึกถึงตัวเอง ในขณะเดียวกัน เรื่องทุกข์คนอื่นก็อย่ามาแบก เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกัน แต่ทุกข์ของตัวเองเริ่มต้นจากหนึ่ง เรื่องของรูปร่าง เรียกว่ากาย แต่ทุกข์ทางกาย อันนี้ทุกข์ภายนอก ไอ้สรุปง่ายๆคือทุกข์ภายนอกกับทุกข์ภายใน นี่ก็ทุกข์ของกายคือเรื่องแรก อันนี้พวกเราค่อนข้างจะเห็น ว่าเมื่อกายมันทุกข์เมื่อไหร่มันเห็นแต่มันไม่เข้าใจ มันแยกไม่ออกแต่บอกว่าทุกข์ แต่จิตมันไม่รู้ว่ามันทุกข์ของอะไร ทุกข์ของกายก็อย่างที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ อยากจะมาก็ทุกข์ของกาย มันเป็นกิริยาอาการของกายไม่เกี่ยวอะไรกับใจ กายนั้นเมื่อ เกิดผัสสะเกิดเวทนาเย็นร้อนอ่อนแข็ง ตามธรรมชาติที่มันแปรปรวนไปในทุกกาย ทุกข์กายคือทุกข์ของดินน้ำไฟลม มันทุกข์เพราะดินทุกข์เพราะน้ำทุกข์เพราะไฟทุกข์เพราะลม มีสามทุกข์กัน ธาตุดินน้ำไฟลม ผสมกันแล้วไม่ลงตัวไม่สมดุล มันมากไป ธาตุดินมากไป ธาตุไฟมากไป ธาตุลมมากไปธาตุน้ำมากไป จึงเกิดความไม่สบาย ในภาษาทางพระ ไม่สบายนะเรียกว่าทุกขะ คืออยู่ยากอยู่ลำบากทนไม่ได้ นี่ทุกข์กาย ทุกข์ที่สองคือทุกข์ของสังขาร ไม่เป็นเรื่องของสังขาร สังขารนี่มันไม่เที่ยง มันอยู่อย่างนี้ไม่ได้มันลงอย่างนี้ไม่ได้ โดยเฉพาะท่านมุ่งไปที่เกิดผลของทุกข์ก็คือท่านมุ่งไปที่ความปรุงแต่ง คำว่าสังขารไม่ได้เกี่ยวกับร่างกาย หรือรูปร่าง แต่มุ่งไปที่การปรุงการแต่งอย่างนี้ก็เรียกว่าทุกข์ใจ คือเราปรุงแล้วมันทุกข์เองเหมือนข้าวปลาอาหาร เราน่าจะเอาบทเรียนจากข้าวปลาอาหารมาเป็นบทเรียนในการดำรงชีวิตด้วย อะไรที่มันมากไปที่มันไม่ลงตัวเช่น หวานมากไปเค็มมากไปเปรี้ยวมากไปเผ็ดมากไป เขาเรียกว่าไม่ลงตัว ถ้าเรากินอาหารอย่างนี้ มันก็ไม่อร่อย ร่างกายของเราเหมือนสังขารของเราเหมือนกันถ้าเราไปปรุง อะไรที่มันมากไปเกินไป มันทุกขะคือไม่สบาย ส่วนใหญ่ก็ปรุงจากความทุกข์เรา แต่เราก็แยกไม่ออกว่าทุกข์นั้นเป็นทุกข์ของอดีตทุกข์ปัจจุบันทุกข์อนาคต เพราะอะไรเพราะสติปัญญา เราสติปัญญาเราน้อย สุดท้ายก็ได้แต่บอกว่ามันทุกข์ โดยไม่รู้ตัวเองว่าทุกข์เพราะตัวเองคิดเอง ตัวเองสร้างขึ้นมาเองจากความคิดตัวเอง เนี่ยเราทุกข์เพราะสังขาร สังขารมาที่การปรุงแต่งไม่เกี่ยวกับร่างกาย ไอ้ทุกข์ตัวที่สามมันเกิดจากการแปรปรวนธรรมชาติของร่างกายนี่แหละ เช่นความแก่มาเยือน สมัยหนุ่มสมัยสาวก็เดินเหินคล่องแคล่วว่องไว โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน พออายุเยอะขึ้นมากขึ้น50 60เลข6แล้ว มันเริ่มปรากฏอาการแล้วมีอาการสารพัด มันบ่งบอก เรียกพยามารมันมาบอก ต้องเร่งนะต้องเร่งทำความดีนะอย่าประมาทในชีวิตในวัยว่า จะไม่ตายง่ายไม่ได้ เพราะเขาเลข7ยิ่งอันตราย ถ้าใครผ่านเลข7ไปแล้วขึ้นเลข8ก็ยังชั่วหน่อย ทุกอย่างว่าจะดีขึ้น พอเลข9เข้าไปก็เอาแล้ว สบายแล้วนั่งกินนอนกินแล้วเลข9ถ้าอยู่ไปเลยจากนั้นไปก็คือไม่น่าจะเกิดประโยชน์อะไรเลย นั้นใครที่ปรารถนาอายุยืน คนอื่นปรารถนาให้สุขภาพ กายสุขภาพใจแข็งแรงก็ อย่าไปเอาแค่อายุยืนอย่างเดียว ที่ลืมไป ผลพวงของการอายุยืนที่ตามมามันเยอะแยะมากมาย ปัญหาสารพัด นี่รวมๆเรียกว่าทุกข์มีความหมายคำว่าทุกข์ อันนี้เราบอกถึงว่าทุกข์มันสาเหตุมาจากอย่างนี้แล้วพระเจ้า ก็สอนพวกเราต่อว่าทุกข์มันมีสาเหตุของมัน ทุกข์มันมีผลของมัน เพื่อจะให้เราถอยออกห่างให้มาดูว่า ที่ทุกข์กันมาจากเหตุ แล้วมันก็มีผลของมันทุกข์ เพราะว่าคำว่าทุกข์อันนี้ พระเจ้าบอกว่าถ้ามนุษย์เรามีเหตุมีผลมีความจริง หมายความอาศัยเหตุและผลและความจริงอยู่ด้วยกัน ตัวทุกข์นี่เป็นตัวผล ไม่ใช่ตัวเหตุ ตัวเหตุ คือตัวสมุทัย ที่พระเจ้าตรัสความจริงสี่อย่าง สมุทัย คือความอยาก ความต้องการ ภาษาเราหยาบๆง่ายๆนี้ ที่เรื่องการตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา นั่นปริยัติ พูดง่ายคือความต้องการ ถามว่าความต้องการของมนุษย์มีที่สิ้นสุดไหม ความต้องการเกิดจากอะไรเกิดจากความยึดความอยาก มันอยากมันก็ยึดเอาไว้ ยึดทุกอย่าง แม้แต่ตัวเราเอง นี่ยังไม่พูดถึงคนอื่น ยังไม่ถึงปัจจัยภายนอกที่เรายึด พอยึดเสร็จแล้วก็ถือ ความหมาย เราจึงเรียกสิ่งนี้ว่าอุปาทาน เกิดจากการยึดถือ นี่กลับมาสู่ความต้องการ ความต้องการของมนุษย์ มันไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีที่จุดจบของความต้องการ เพราะนั้นเราควรจะแยกออก ให้เข้าใจอยู่เสมอว่าระหว่างความต้องการกับความจำเป็น อันไหนเราควรจะพิจารณาก่อน สมมติเราจะซื้อของสักอย่าง จะซื้อรถใหม่ จะซื้ออะไรก็แล้วแต่พิจารณาว่ารถของเราที่มีอยู่มันก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ถ้าเอาความต้องการมันก็จะซื้อ นี่คือความอยากความต้องการ แต่ถ้าความจำเป็นมันไม่จำเป็น เราต้องเลือกเอาระหว่างว่าความต้องการกับความจำเป็น เราจะเลือกตัวไหน แต่ถ้าเลือกความต้องการเนี่ยมันไม่มีสิ้นสุดเลย แต่คันที่สองคันที่สามคันที่สี่ก็จะตามมา ก็ต้องบอกมันว่ามี10คันก็ ขับทีละคัน ไม่ได้ขับพร้อมกัน10คันอย่างนี้มันก็ยุติได้ มันก็จะปรามมันได้ เสื้อผ้าอาภรณ์ มีเป็น10 20ชุด ก็ใส่ทีละชุด นาฬิกามี10เรือน20เรือน ก็ใส่ทีละเรือน ไม่ใส่เต็มแขน อันนี้คือความจำเป็นของความต้องการมันต่างกันอย่างนี้ และที่สำคัญก็คือนี่แหละเป็นต้นตอ ของคำว่าทุกข์ ต้นเหตุของคำว่าทุกข์ เราเข้าใจสองคำแล้วคือเหตุกับผล ผลคือทุกข์เหตุคือความต้องการนี่แหละ ก็จริงข้อที่สองข้อที่สาม นิโรธทำไมถึงมันถึงจะดับ เพราะสิ่งนี้มันถึงจะดับ คือไม่เกิดกับเรา ดับชั่วครั้งชั่วคราวก็ยังดี คือระงับดับในเบื้องต้น ก็หาวิธี ทุกสถานนิโรธทันทีเรานิโรธแปลว่าดับทุกข์ ก็หนทาง คือวิธีการในการดับทุกข์ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้พวกเรารู้หมดแล้วไม่มีใครไม่รู้ไม่มี พูดว่าอริยสัจสี่พวกเราเข้าใจหมด แต่ว่าเจอในชีวิตจริงๆไม่รู้จัก นี่คือปัญหาของพวกเรา เพราะฉะนั้น คำสำคัญคำง่ายๆคำบางอย่าง ถ้าเราไม่โอปนยิโกคือไม่น้อมข้างตัวเอง เช่นเริ่มต้นวันนี้คำว่าทุกข์เริ่มต้นในคำว่าตาย เราเอาไปคิดต่อ มีใครที่ไม่ตายไม่มีมีใครได้ไม่ทุกข์ไม่มี ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้จึงไม่ได้เกิดขึ้นกับเราคนเดียว การทุกข์อันนี้ ก็ให้เข้าใจว่าเป็นทุกข์ของใครของมันทุกข์ของใครของท่าน ต่างคนต่างทุกข์อย่าไปแบกทุกข์ทุกข์ที่มีอยู่มันมากพอแล้ว เราจะกำจัดมันไม่ได้อย่าระงับมันไม่ได้เอาทุกข์ของคนอื่นมาแบกอีก นี่เรื่องเป็นภาระ ภาระจะตามมา สุดท้าย หมดลมหายใจ หมดลมหายใจก็แปลว่าดินน้ำไฟลมมันทำหน้าที่ไม่ได้ จิตมันก็ออกจากร่าง เรื่องกายหมดไปแล้ว ทีนี้เรื่องจิต มันจะไปไหนต่อที่ จิตถ้าเรานึกอะไรไม่ออกเลยนะให้นึกถึงความเป็นจริงในชีวิตประจำวันของเรา คือกลางวันกับกลางคืน กลางวันน่าจะเรียกว่า พูดถึงความเป็น กลางคืนพูดถึงความตายนี่ง่ายมาก ความเป็นที่เรามีอยู่เนี่ยมันสว่างความจริงมันไม่ได้มืด เราอยากเป็นอะไรเป็นได้หมดเราอยากเห็นอะไรเห็นได้หมดเพราะมันสว่าง เวลากลางวัน ส่วนกลางคืน ทำอะไรไม่ได้เลย ตาทำอะไรไม่ได้หูทำอะไรไม่ได้ปากทำอะไรไม่ได้เลย ก็เรียกว่ามืด ทำอะไรไม่ได้แปลว่า มันไม่ได้มีความดีความชั่วเกิดขึ้นเลย นั่นแหละคือผลของความตายชีวิตหลังความตาย ทีนี้ในขณะที่ความเป็นอยู่คือกลางวัน เราจะทำอะไรก็ได้จะเป็นอะไรก็ได้ ในขณะที่กลางคืนเหมือนกัน เมื่อจิตออกจากร่างไปมันเหลือสี่ตัว เหมือนที่เรานอนหลับ เรามีหูมีตามีปาก ทำอะไรไม่ได้มันเหลือสี่ตัว ส่วนตัวรูปนั้นมันแค่ดำรงขันอยู่เท่านั้นเอง คือไม่จิตครองร่างอยู่ จิตครองร่างหมายว่าจิตมันยึดอยู่ ในขณะที่จิตมันยึดนั้นมันเป็นเรื่องของภายใน ภายในสี่ตัวมันทำงานคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันทำหน้าที่ เพราะฉะนั้นมันทางตาเห็นไม่ได้หูได้ยินไม่ได้ปากพูดไม่ได้ มันก็อาศัยความจำหรือจิตใต้สำนึกที่มีอยู่ออกมาทำงาน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วมันไม่มีรูปอยู่อาศัยรูปอะไรก็อาศัยรูปหยาบที่มันจำเอาไว้ มันจะอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่ามโนภาพ คือภาพเกิดขึ้นจากข้างใน หมายความว่าในขณะที่จิตมันนึกมันปรุงมันแต่งถึงอะไรนึกถึงอะไรภาพสิ่งนั้นก็จะออกมาเช่นนึกถึงควาย ก็จะปรากฏภาพเป็นควาย นึกถึงแมวภาพออกมาก็จะเป็นแมว เพราะจึงเรียกสิ่งนั้นว่ามโนภาพ คือภาพทางใจ นี่คือนอนนะ แต่ถ้าเป็นนั่ง นั่งสมาธิเราเรียกสิ่งนั้นว่านิมิต คือเครื่องหมาย อันนี้สำคัญ ในขณะที่เรานอนเราไม่รู้ เริ่มต้นจากเวทนาไปเราไม่รู้เรื่องเลย มันเจ็บมันปวดมันสุขมันทุกข์ไม่รู้ อันนี้คือความสำคัญระหว่างความเป็นกับความตายเป็นอย่างนี้ ระหว่างกลางวันกับกลางคืนมันแตกต่างกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อกลางคืนมาเยือนหมายความว่าความมืดมาเยือนจิตใจของเรา จะทำอะไรไม่ได้เลยมองอะไรไม่ได้เลยเห็นอะไรไม่ได้เลย เพราะจิตมันมืดจิตมันบอด ฉะนั้นในขณะที่มันสว่างอยู่หมายความว่าที่เราเป็นอยู่ ในขณะที่เป็นกลางวัน แต่ในอะไรแล้วอุปติโอปนยิโกเกิดน้อมก็หาตัวเอง เพื่อได้ประโยชน์จากแสงสว่าง แสงสว่างนี้เกิดขึ้นจากภายใน คือปัญญาของตัวเราเองเราจะเห็นหมด กลางวันก็เห็นกลางคืนก็เห็นเพราะสิ่งที่เห็นเห็นด้วยปัญญา ไม่ได้เห็นด้วยตา เขาเรียกไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อตาหนัง แต่เห็นด้วยตาในคือปัญญาเพราะฉะนั้นการปฏิบัติของเราก็ต้องการให้เราเห็นด้วยปัญญาด้วยตนเอง ไม่มีใครทำให้เราเห็นได้นอกจากตัวเราเอง กับฝากเราทุกคน เราอย่าประมาทในชีวิตในวัย วันหนึ่งเมื่อการเดินทางของร่างกายของเราสิ้นสุดลง มันสิ้นสุดแค่ร่างกายเท่านั้นนะแต่จิตมันไม่ได้สิ้นสุดมันไปต่อ ไอ้ความฝันนั้นมันไปต่อมันไปกับความฝันนั่นแหละ ไปกับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือแค่สี่ตัว อย่างที่เราสวดกัน ขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งขันธ์สี่ขันธ์สี่ก็คืออันนี้แหละ คือสี่ตัวอะไรต้องไป ขันธ์หนึ่งคือมุ่งไปที่วิญญาณ ขันธ์ห้าคือร่างกายครบ และในขณะที่ร่างกายเราครบ สมบูรณ์บริบูรณ์ ซึ่งภพอื่นมิติอื่นเขาไม่มีอย่างเรา มีแต่ว่าเกิดจากมโนภาพตอนนี้เอง เพราะฉะนั้นมันจึงละถอนปล่อยวางไม่ได้ คือปฏิบัติอย่างพวกเราไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า มนุษย์ ตายไปแล้ว ที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากถ้าเปรียบเป็นแผ่นดินมันก็ฝุ่นเหมือนละอองเหมือนธุลี น้อยมาก จะเป็นแผ่นดินบนโลกใบนี้ เทวดาเหมือนกัน ที่ตกจากสวรรค์แล้วจะกลับมาเป็นมนุษย์ ยาก ยากมากนิดเดียว ส่วนนรกเปรตอสุรกายที่ไม่ต้องพูดถึงเลย กลับมาน้อยมากถึงน้อยมากๆเยอะน้อยธรรมดา ถ้าเปรียบเป็นแผ่นดินก็เท่ากับแผ่นดินทั้งโลก หมายว่า ก็จะกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้น การเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ยาก เพราะว่าจิตของเรามันต่ำกว่ามนุษย์ คำว่าต่ำกว่ามนุษย์ก็แปลว่าจิตมันไม่มีศีลสักตัวเลย ปาณาติปาตาไม่รู้จักอทินนาทานาไม่รู้จัก ปตุสุราเมรยะไม่รู้จัก เช่น สรรพสัตว์ทั้งหลายช้างม้าวัวควายเขาไม่มีสักตัวเลย นี่คือเหตุผลทำไมที่ว่ามันยากที่กลับมาเป็นคนมันยากตรงนี้แหละ เพราะว่าศีลมันไม่ครบศีลมันไม่มี เพราะฉะนั้นศีลจึงเป็นบรรทัดฐานจึงเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราอย่างน้อยที่สุดก็คือ ได้กลับมาเป็นคนเป็นมนุษย์เพื่อบำเพ็ญ เพื่อสร้างบารมีเพื่อต่อยอดให้มันดีกว่าเก่าส่วนอาชีพหน้าที่การงานก็ว่าไปตาม บทบาทอำนาจหน้าที่ส่วนภายในเรื่องศีลเรื่องธรรมสำคัญมากๆเราจะไปมุ่งที่หน้าที่การงานอย่างเดียวจนลืมศีลลืมธรรม พอสุดท้ายจิตออกจากร่างแล้วจะกลับมาเป็นคน ไม่ได้นะโอ้ลำบากละ จะไปสิงอยู่ในร่างอื่นลำบาก เพราะฉะนั้นจิตของพวกเราทุกคน มันเป็นมาหมดแล้วนะ มันไปอยู่มาหมดแล้วนะ อย่าไปคิดว่าเราไม่ได้เป็นของพวกนั้นเป็นมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเทวดาสรรพสัตว์ทั้งหลายเราเป็นมาหมดแล้ว พอเด็กเกิดยกระดับขึ้นมาเป็นมนุษย์ ถือว่าสุดยอดออกมา เพราะนั้นจะประมาท ในวัยในชีวิต อันนี้คือธรรมะสั้นๆฝากเราสำหรับเช้าวันนี้เพื่อเป็นโอปนยิโกเนาะกาตัวเอง จะได้ประโยชน์ประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ผู้อื่นก็ได้ ประโยชน์อย่างยิ่งคือประโยชน์ภายหน้าก็ได้ ถ้าประโยชน์สองอย่างนี้ครบเกิดมาเป็นคนแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าลืมเกิดมาแล้วตัวเองต้องได้ประโยชน์จากการเกิด และผู้อื่นก็ได้ประโยชน์จากการเกิดกับพวกเราอันโดยสำคัญอย่างยิ่งคือประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน เกิดภายหน้าพวกเราก็ต้องเป็นที่ตั้งเป็นที่มุ่งเป็นที่หมาย ของพวกเราก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนอย่าท้ออย่าถอยเดินสู่เป้าหมายปลายทางคือพระนิพพาน ทุกคนเพราะนั้น อยู่แบบโลกก็ให้เข้าใจเรื่องโลกอยู่แบบธรรมก็ให้เข้าใจเรื่องธรรม ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วความเจริญมันจะเกิดขึ้น ขอเราทั้งหลายได้มีความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรมทุกคนทุกท่านเทอญ